เออโอเคครับ ไปไป frame rate ตกหน่อยๆครับ ประมาณยี่สิบกว่าๆแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค ศูนย์พยาบาล อ๋อ ตรงนี้คือศูนย์พยาบาลของแซดนั่นเอง
Okay, you need to get out of here.
โอเค มึง ต้องไปจากที่นี่
Go find Headache Tommy.
ไปหา
I told him you were back in the game.
ไปหา ใครนะทอมมี่เหรอ
He runs a bar at the top of Slum four oh four.
เขากำลังทำงานอยู่ที่บาร์ที่
Start by climbing out of his dump, and I'll give you directions as and when.
สลัมที่สี่ร้อย สี่ แล้วก็ให้ไปหานั่นเอง โอเค หุ่นยนต์คงไม่ทำอะไรเรามั้ง ไปปะ Press space to jump อะไรวะ ก็จำแล้วว่าจำไม่ได้กระโดดไม่ได้ อ๋อจำตรงนี้เนาะ ปะปะกระดึบกระดึบกระดึบอย่างกับลาล่าคอฟ กด space อีกทีหนึ่งเพื่อกระโดดขึ้นมาครับ โอเคได้ ชิบหายละ มีข่าวมาว่าเรา เราหนีออกมา แม่งรู้ด้วย อุตส่าห์ซ่อนอยู่ในศพแล้วเนี่ย อ้าวไป อึ๊บ อ่า ตรงนี้ก็กระโดดครับ ไม่มีอะไรที่หวาดเสียวเท่ากับการปีนหน้าผาอุ้ย แล้วเกือบจะตกอีกแล้ว กด E เพื่อหย่อน โอเคปะ ก็หนุกดีนะครับ เท่าที่ดู อืม
Up's the only way out of here.
อ๋อไปทางนี้ เอ้ย ไปทางนี้ เออดึง กระโดด อึ๊บอึ๊บนี่อย่างคล่องอะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครครับ แต่ว่าทำไมเขา เขาโดดได้ง่ายอย่างนี้เนี่ย เจ๋งมากเลย โอเคปะ
Edge.
เฮ้
Who is this Tommy guy?
ทอมมี่กายนี่เป็น ใคร
Tommy was your closest friend, a former memory hunter who's still faithful to our cause.
ทอมมี่เป็น เพื่อนที่ เพื่อนที่ สนิทกับคุณมาก
His bar is in a cargo hull over the canal locks in Slum four oh four, the Leaking Brain.
รู้สึกว่า นีเลียนเนี่ยครับจะ
You can't miss it.
มี นีเลียนจะเป็นพวกที่ความทรงจำหายไป ก็เข้ากับคอนเซปต์ของเรื่อง Remember Me เลย เอ้ย ลูกกระแตก กระตุกกระตุกกระตุก ไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เหรอ เอ้ย อะไรอะ Yes ได้ความทรงจำกลับมาเหรอ หรือไง โอ้ย frame rate ตกมากเลย ตัวอะไรวะ วิ่งก็ไม่ได้ หรือมันวิ่งกันอัตโนมัติวะ มาถึงเขตสลัมแล้วเรียบร้อยอ๋อสลัมสลัมหลัมล้ำสลัมนี่คล้ายๆสแลมหรือเปล่าครับ สแลมก็คือบอดี้สแลมนั่นเองทางใจยังยังมีละ คนละเพลง ไม่ใช่เพลงเขาเลย โอเค ความจริงมันไม่เกี่ยวเลยนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามจะพูดให้มันคล่องๆนะครับ การแคสเกมนี่เป็นมีผลดีหลายอย่างนะครับ คือ เออฟู้ด
Crunchy crab cake a la Tommy and sewer shrimps in slum sauce.
มึงเป็นใครเนี่ย เอ่อ โฆษณาเหรอ นึกว่าซื้อได้โถ ครับ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ การแคสเกมนี่มีผลดีหลายอย่างนะครับ ก็คือสามารถทำให้เรา สามารถ
There's water everywhere.
สามารถพูดได้คล่องชัดแบบไม่เขินอายนะครับ มันก็ดีมากเลยครับ โอ้ เอ้ย เอ้ย รู้สึกว่าจะมีของขาด ผู้หญิงคนนี้หน้าตาไม่คุ้นเลย แต่คุ้นยังไงวะไม่รู้จัก ปะปะกระดิบ เอ้ย เอ้ย ไปไปไป เราต้องไล่ตามไอ้นี่ไปอะครับ อ่ะ อ่ะ เออ list left a memory of a hidden stash for you to find สถิ ให้หาความทรงจำที่หายไป คือยังไง รู้สึกว่ามันจำลองมาจากอะไรสักอย่างวะ หรือไงวะ เอา tutorial มาอีกดิ เอ้ย อันนี้กูต้องทำทำไงกับมึงเนี่ย เออ แล้วนี่คืออะไร เห็นไอ้ตรงจุดเหลืองๆที่อยู่ในภาพไหมครับ เหมือนกับว่ามันจะมีอะไรบางอย่าง คงไม่มีอะไรวะ เอ้ยล่วงล่วง เอ้ยเชี่ย เผลอปล่อยตกออกมา ปะปะ ทำไมวันนี้แคสไม่ค่อยคล่องวะ สงสัยเจอเรื่องมาเยอะ ปะปะ ขึ้นไป โอเคเรียบร้อย ช่างมันนะครับ เดี๋ยว เราค่อยมาดู
Where are all the people? There must be someone up here.
อ๋อ นี่ไง มันเหมือนภาพเมื่อกี้ครับ พอเราได้กล่องมาแล้ว ถ้าเกิดเก็บครบ เก็บแซตครบห้าอันเราจะได้เลือดมา เลือดเพิ่ม โอเค เยี่ยม ปะ เอ้ย เชี่ยเกือบตกอะ ปะปีน หวาดเสียว น่าดูเลยครับเนี่ย To perform up อ๋อ เหมือน เอ ซี โอ Auditore เลย เรียบร้อย ถ้าเกิดจะกระโดดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็ให้กดเยี่ยม อ่า มาถึงแล้ว เฮ้ย เชี่ย เลือดหมดเลยอะ Please tap to send send select combo อ่ะ Fire hit combo has been unlocked. A new type of piece is now available to regen. When she will รู้สึกมันจะรีเจนเลือดได้ด้วยอ่ะฮะ แล้วจะรีเจนยังไง อ่ะ เรียบร้อย ประเด็นคือท่านี้มันใช้ยังไง Help เอ่อ Enter แล้วยังไงอ่ะ ไหนลองดูดิ โอ้โอ้โอ้ จะตายแล้วเนี่ย มันใช้ท่างั้นยังไงอ่ะ เตะเตะ ไม่เกี่ยวเลย ตาย คือตอนนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจระบบของคอมโบในเกมนี้เท่าไหร่นะครับ กำลังงงๆเลย มันต้องใช้คอมท่าอะไรมั่ง เอ่อ เตะเตะต่อยแล้วจะรีเจนเลือดปะ เตะ โอ้ยใจเย็นใจเย็น เตะต่อยเตะอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เตะต่อยเตะ นี่ รีเจนเลือดโอ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเกือบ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  เตะต่อยเตะ จะตายแล้วเนี่ย เตะต่อยเตะนี่รีเจนเลือด เตะรีเจนเลือด ไม่รู้คุณผู้ชมเข้าใจเหมือนผมไหมครับแต่ว่าผมเข้าใจ เตะเตะ เตะ โอ้ย หลบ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 โอเคเลือดเต็มแล้วครับแล้วตอนนี้เราก็ทำ combo กันอย่างมันเมามัน เมามันกับการทำ combo เตะ ต่อยเตะ เยี่ยม เกมนี้มันดีกว่าทำ combo เองได้ด้วย เอ้า มันต้องโดนเฉพาะตัวเดียวเหรอ นี่ฟื้นเลือด ฟื้นเลือด เตะ เติมเลือด เตะต่อยเตะ คือถ้าเกิดไปโจมตีใส่ตัวอื่นมันก็จะไม่ได้เลยอะ ไม่ค่อยดีตรงนี้แหละ เตะเตะเตะ เตะเตะ ต่อยเตะ สุดยอด ต่อยเตะ ต่อยต่อยต่อย มันต้องอย่างนี้ครับ เฮ้อหน้าดำจนมองไม่เห็นเลย อ่ะล้อเล่งปะปะไปต่อ อืม ถ้าเกิดผม cast อะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษทุกคนเลยนะครับ เผอิญว่าเป็นนัก cast มือใหม่ หน้าใส รูปหล่อ บ้านผมไม่เจอแล้ว มุกนี้แม่งใช้บ่อยเกินไปแล้ววะ หามุกใหม่เดี๋ยว เออ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง กดเพื่อ Active เรียบร้อย เฮ้ย โถเอ้ย แม่งหนีไม่ได้ละ เอ้ย ล่วง อืม เกือบ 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 โอ้ ไป ไปต่อ อ่า ไปต่อ อึ๊บ โบโบ มันต้องให้ขึ้นไปหรือว่าลงไปวะ ขึ้นไปเหอะ กลัวล่วงแล้วตาย เฮ้ย ตกทำกูตกใจ ทำกูตกใจ ทำกูตกใจ เตะ ต่อ เตะ ต่อย เตะ เตะ ต่อย สวยงาม อะไรอันล็อกวะ คอมโบแลบ นิวเลียนเกน พี เอ็ม พี อาร์ ชีไฟ เอ่อ นิวเลียน has enough พี เอ็ม พี to unlock a new present. Think about how you can use this new present to create longer and better combo. ทำคอมโบเองอีกแล้ว เอ่อ To choose which present you want to unlock, please enter to อ๋อ มันก็มีให้ unlock แค่อันเดียวแหละ unlock อ่า โอเคนะครับ ใส่ไปแล้วครับ ท่าใหม่ ยังไม่รู้จะทำอะไรได้ บอกตรงๆ เอาขึ้นไปไม่ได้เหรอ เอาปีนไปดิ โอ้ กล่อง ได้เซตแพชมาอีกอันหนึ่งแล้วครับ กล่องแม่งหาง่ายกว่า Tomb Raider เลย ให้ปีนขึ้นไป อ๋อ ปีนท่อน้ำได้ ไอ้ยะ ไอ้พวกนี้อีกแล้ว เอ้ย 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 เชี่ยล่วง ล่วง ล่วง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ๊ย ใจเย็น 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 ใจเย็นเถอะน้อง ให้พี่เดินสะดวกเถอะ เดนเจอร์อีก อ่า หายไปแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป อืม ปีน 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 เออ ดี ค่อยๆไป ค่อยๆไป ไป เร็ว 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 เยี่ยม วิสิตนะครับ วิสิตก็แปลว่าเยี่ยม ดังนั้นมันพูดว่าวิสิตก็ได้ ปล่อยกู ปล่อยกู วิ่ง วิ่งไป วิ่งหนีไป อ้า ไม่ ออกไปจากฉันนะ เอ้ย เอาหน้ามึงมา หน้าของฉันหายไปเอาหน้ามาไอเด็กโง่ ฉันขอโทษโอ้ โอ้โหเชี่ย น้องหนูไปอะไรไหมจ๊ะ ชิบหายแล้วไง มา เป็นจีจ้ายานินต้อง อดทนหน่อยครับ ไปเร็วๆ สู้กับมัน ไม่ อย่าดูด มันทำอะไรวะ เพนเจ็บปวด เจ็บปวด เจ็บปวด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 ถุยไม่ใช่เวลาที่จะพูดนะครับ มึงเจอกับผู้หญิงผิดคนแล้วจ้า อาจ้าดูคอมโบแป๊บ อ่าเตะต่อย เตะต่อยโอเค เฮ้ยหลบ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  เตะต่อยเตะต่อยนี่เตะต่อยเตะ โอ้ย เตะต่อยเตะ วิลเบรกเดอ๋อโอเคได้ ต่อยต่อย โอ้โอ้โอ้โห โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น เตะต่อย เตะ โอ้ย เตะเตะ เตะ มึงไม่สงสารผู้หญิงบ้างเหรอเอาคนมารุมเนี่ย เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย ไอ้ยะ มันเก่งขึ้นแล้วเพราะว่า Reaper ของพวกมัน ฆ่าพวก Reaper ก่อนที่จะจัดการมันโอเคได้ เตะต่อยเตะ โอ้ย โอ้ใจเย็นใจเย็น สวยงามอ้ายเกือบโดนเกือบโดน เอาคอมโบโซดาไปกิน ทำคอมโบไม่เป็นเลย สวยงามเหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียว เอาสองตัว เอา นี่ finish combo อุ้ยหลบ โอ้ จุกครับจุก จุกเลยค่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนู ค่ำคืนนี้